ยินดีต้อนรับกลับสู่ Siam Luxe Motors ช่องของเราที่จะพาคุณไปสำรวจรถยนต์สุดหรูและทรงพลังจากทั่วทุกมุมโลก วันนี้เราจะพาคุณไปชมรถ SUV ที่ขึ้นชื่อเรื่องความทนทานและความอเนกประสงค์ที่สุดคันหนึ่งในตลาด นั่นก็คือ Isuzu MU-X รุ่นปี สองพันยี่สิบหก รถคันนี้เป็นที่นิยมในกลุ่มคนที่รักการผจญภัยและครอบครัวที่ต้องการรถยนต์อเนกประสงค์และในปี สองพันยี่สิบหก นี้ อีซูซุได้ทำการปรับโฉมใหม่ครั้งใหญ่ทั้งในด้านดีไซน์เทคโนโลยีและสมรรถนะเพื่อให้ MU-X กลายเป็น SUV ที่หรูหราและทรงพลังยิ่งขึ้นกว่าเดิม เริ่มจากดีไซน์ภายนอกก่อนเลย Isuzu MU-X สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับรูปลักษณ์ใหม่ที่ดูโดดเด่นและหรูหรามากขึ้น ด้านหน้ามีการออกแบบกระจังหน้าให้มีขนาดใหญ่ขึ้นพร้อมตกแต่งด้วยโครเมียมหรือสีดำเงาขึ้นอยู่กับรุ่นไฟหน้าแบบเลดดีไซน์คมชัดพร้อมไฟ daytime แบบบูมเมอแรงช่วยเพิ่มความล้ำสมัย กันชนหน้าได้รับการออกแบบใหม่ให้ดูแข็งแกร่งมากขึ้น ส่วนด้านข้างยังคงความเป็น SUV ทรงพลังแต่เพิ่มเส้นสายที่ช่วยเรื่องอากาศพลศาสตร์และเพิ่มความสวยงามล้ออัลลอยมีให้เลือกตั้งแต่ขนาด สิบแปดถึงยี่สิบ นิ้ว ส่วนด้านท้ายมีไฟท้ายเลดแบบใหม่พร้อมประตูท้ายดีไซน์เรียบหรูโดยรวมแล้ว MU-X รุ่นใหม่นี้มีความลงตัวระหว่าง ความแข็งแกร่ง และความหรูหราได้อย่างยอดเยี่ยม มาดูเรื่องของสมรรถนะกันบ้าง MU-X สองพันยี่สิบหก ยังคงชื่อเสียงในด้านความทนทานและขับขี่ได้ในทุกสภาพถนนใต้ฝากระโปรงติดตั้งเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ สามจุดศูนย์ ลิตรให้กำลังประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าและแรงบิดสูงสุด สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดที่ให้ความสมดุลระหว่างพลังและความประหยัด อีกทั้งในบางประเทศยังมีตัวเลือกเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ลิตรเทอร์โบดีเซลสำหรับผู้ที่เน้นความประหยัดน้ำมันรุ่นนี้มีให้เลือกทั้งระบบขับเคลื่อน สอง ล้อและ สี่ ล้อ โดยรุ่น สี่ ดับเบิลยู ดี มาพร้อมระบบ Terrain Command ที่ช่วยให้ขับผ่านทางลื่นทางชันหรือโคลนได้อย่างมั่นใจพร้อมระบบช่วยลงทางลาดชัน Hill Descent Control และระบบบล็อกเฟืองท้าย Rear Diff Lock ในการขับขี่จริง MU-X ให้ความรู้สึกมั่นคงและนุ่มนวลระบบกันสะเทือนหน้าแบบตีกระหนกคู่และด้านหลังแบบ coil spring multi-link ได้รับการปรับจูนใหม่เพื่อเพิ่มความสบายและเสถียรภาพในการขับขี่ ไม่ว่าจะขับในเมืองหรือทางครุขระ ตัวรถยังคงนิ่งและเก็บเสียงได้ดีขึ้นจากรุ่นก่อน การบังคับพวงมาลัยมีความแม่นยำ ระบบเบรกให้ความมั่นใจโดยเฉพาะเวลาบรรทุกของหรือพ่วงเทรลเลอร์นอกจากนี้ MU-X ยังสามารถลากจูงได้ถึง สามพัน กิโลกรัมเหมาะสำหรับการพกพาเรือหรือรถบ้านไปท่องเที่ยว เข้าสู่ภายในห้องโดยสาร MU-X สองพันยี่สิบหก ถือว่าเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ดีไซน์หรูหราและทันสมัยมากขึ้น วัสดุตกแต่งภายในเป็นแบบ soft touch เดินด้ายตัดสีพร้อมแถบเมทัลลิกเพิ่มความพรีเมียม แผงหน้าปัดออกแบบใหม่ให้เน้นคนขับเป็นศูนย์กลาง มาพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาด เก้า นิ้ว รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto มาตรวัดเป็นแบบดิจิทัล ปรับแสดงข้อมูลได้ตามต้องการพวงมาลัยหุ้มหนังพร้อมปุ่มควบคุมต่างๆ ให้ใช้งานสะดวก เบาะนั่งให้ความสบายอย่างยอดเยี่ยม เบาะหุ้มหนังคุณภาพสูงรุ่นท็อปมีระบบปรับไฟฟ้าและเบาะอุ่นเย็น เบาะแถวที่ สอง กว้างขวางและเอนได้ ส่วนเบาะแถวที่ สาม สามารถพับเรียบเพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระ เมื่อพับเบาะทั้งหมดลงจะได้พื้นที่กว้างขนาดใหญ่ เหมาะกับการเดินทางแบบครอบครัวหรือทริปผจญภัยยาวๆ ด้านเทคโนโลยีและระบบความปลอดภัย MU-X สองพันยี่สิบหก มาพร้อมอุปกรณ์ครบครันเช่นระบบเสียง แปด ลำโพงพอร์ต ยู เอส บี หอลายจุดระบบชาร์จไร้สายระบบปรับอากาศอัตโนมัติแยกซ้ายขวา และประตูท้ายเปิดปิดอัตโนมัติแบบแฮนด์ฟรี ด้านความปลอดภัย อีซูซุ ใส่เทคโนโลยี Advanced Driver Assist System ADAS มาให้เต็มรูปแบบเช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน Adaptive Cruise Control ระบบเตือนการชนด้านหน้าและเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนออกนอกเลน ระบบเตือนจุดอับสาย